ค่ะเราเราเรารู้แรกๆเลยเนาะเพราะว่าพี่พี่อ้อยพี่อ้อยก็จะแบบเหมือนแบบบอกตลอดอยไรเงี้ยค่ะก็จริงๆเรามีความเรามีความเชื่อกันว่าพี่ออมจะแข็งแรงแล้วก็กลับมาทำงานละครคือคือหนูว่า จะส่งไลน์ไปส่งดีมในไอจีไปเรื่อยๆนย่้ะคะแต่ว่าพี่ออมอเขาไม่ค่อยตอบแล้วเราก,ก็ก็เลยแบบว่าส่งสารไปทางเพื่อนๆเ,เราว่าฝากบอกด้วยนะอะไรย่เงี้ยคะ่ะเพื่อนๆก็บอกว่าเหมือนเหมือนพี่ออมเขาไม่รู้ว่าเขาจะตอบว่าอะไรเพราะเหมือนเขาก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงเราก็ยังส่งกำนังนใจไปให้พี่อ๋อมเรื่อยๆแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าเราก็เชื่อกันมากๆว่าพี่ออมจะกลับมาแขแ็งแรงก ได้มีโอกาสวิดีโอพอคุยกันครั้งหนึ่งคะั <im> เขาก็บอกว่าเขาดูห <No. S 1> ายแล้วอะไรเงี้ย <im> <im> ใครๆก็เพื่อนเป็นคนน่ารักครับพอสักผ <im> ัสคนตกใจไม่เองเป็นยังทำใจปล่อยไป มองได้ก็ก็คือคือหนูกับพี่อ๋อมกับไม้กับพี่อ๋อมส่วน่ก็จะสนิทกันเพราะว่าเราถ่ายละครด้วยกันแล้วก็ละครเรื่องนึงเราใช้เวลาถ่ายทํานานเนอะแปดเดือนแล้วก็อยู่ด้วยกันตั้งแต่7จ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มอะไรเงี้ยค่ะของหนูก็คือหนูทํางานกับพี่อ๋อมมาห้าเรื่องเ mm. พราะฉะนั้นก็ สิ่งที่เราอยากจะบอกเลยคือพี่อ๋อมเป็นคนน่ารักมากๆเลยค่ะเวลาอยู่ในกองถ่ายคือพี่อ๋อมจะชอบชอบทําความดีแล้วไม่ให้คนรู้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นว่าแบบเขาจะชอบไปให้เงินสวัสดิการทุกวันวันละพันโดยที่ห้ามให้ใครบอกว่าแบบเงินมาจากอ๋อมนะแบบว่าเลียงทีมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หนูก็ชอบสแสลหละเนี่ยค่ะหนูก็จะแบบไปเป่ปาประกาศว่าแบบทุกคนเงินพี่อ๋อมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือพี่อ๋อมมาก็จะได้ละครยากๆเย,ย,ย,ยอะที่มันจะต้องแบบ ตาแอดอะไรอย่างเงี้ยอติตาหรือแม้กระทั่งแม่ไอซ์ะอื่นที่แบบต้องอยู่กับซีนที่หนูต้องร้องไห้ดราม่าหลายๆชั่วโมงเงี้ยค่ะคือไม่ว่าเราจะช้าหรือว่าเราจะร้องไห้ไม่ได้อ,อะไรเงี้ยค่ะตั้งแต่วันที่หนูเข้าวงการวันแรกๆเลยคือก,กับเรื่องทวีปปุกอะค่ะ,คะจนมาถึงวันที่หนูโตขึ้นอนะคือพี่อ่อมดูแลหนูเหมือนเดิมทุกอย่างคือเขาหน้ารักตั้งแต่วันแรกตั้งแต่วันที่หนูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหนูจะเป็นพุ่งนีกในวันนี้ไหมแต่ว่าพี่อ่อมกกกก็็ใหหมม้้้้คคคววววาาาามมมนนนน่่น่รััััแแลลเเตตตบงยะ แล้วก็เราจะเห็นว่าพี่ออมก็จะเป็นแบบนี้กับทุกคนน้องๆคนไหนที่เพิ่งเข้าวงการมาพี่ออมเขาไม่ได้แบบเลือกว่าเฮ้ยเธอแบบเป็นเด็กใหม่นะหรืออะไรคือเขาน่ารักกับทุกคนเา่าเขกันรวมถึงเราจะเห็นบ่อยมากๆเลยว่าแบบพีอ่อมเขาจะเป็นคนที่ให้ให้ความให้ความน่ารักกับทีมงานทุกๆคนนะคะในการที่จะแบบไปเล่าให้ฟังว่าคนอยากทาจมูกก็ให้ตังทาจมูกคือเขาไม่ได้ทำหรอกมันมีทีมงานเมื่อก่อนแลายละครด้วยกันคือเขาจะแบนไง mm hmm. พี่อมก็บอกอ่ะเอาเงินไปทำจมูก ครับคือเดินไปเห็นบางคนมือถือเก่าเงี้ยเขาก็ซื้อมือถือให้เือเขาน่ารักมากใช่คือใครที่เคยคุยกับเขาเคยทํางานร่วมกับเขาไม่ว่าเป็นนักแสดงหรือทีมงานคือก็จะหลงรักเขาทุกคนผมไม่แปลกใจเลยว่าทําไมวันนี้เพื่อนเยอะหมทีมงานมาหมดเลยได้มีโอกาสไปบอกลาใช่ไหม ไม่ได้มีโอกาสเลยครับเพราก็ไม่อยากให้เราเห็นเขา,าวันนี้ปุ๊บลูกยังถามผมเลยว่าไหมเธอว้าเธออถามก็ว่าถ้าเธอเธอไม่มมมมมมอยู่จะมีคนมาเยอะแบบนี้ไหม<อ>คือก็ดีใจแทนคือหน,ห,นหนูรู้สึกว่าถ้าพี่อย่อนมองลงมาเขาก็จะรู้ว่าสองปีที่เขาต่อสู้ะคะ่ะเขาไม่ได้สู้คนเดียวเนาะ,ะทุกคนก็ส่งกำลังใจมากมายให้กับเขาอะคะ่ะเพราะว่า ความดีที่ความน่ารักที่เขาหวานไว้กับโลกใบนี้ค่ะมันเยอะมากพอที่วันนี้ทุกคนจะรวมตัวกันมาที่จะมาบอกเขาว่าเอ้ยทุกคนรักแล้วก็แบบส่งกำลังใจที่อ่อมเดินทางไปบนสวรรค์ค่ะสุดท,ท้ายกจะอะไรอืร<ม>ก็ขอให้พี่อ่อมไปถี่สุขิทธิไปอยู่สวรรค์นะครับพี<ม>่เ<ม>ท,ทนเะน่ <c oughs> หนูหนูว่าความดีของพี่อ๋อมความน่ารักแลว้วก็ผลงานที่พี่อ๋อมตั้งใจทุกๆเรื่องค่ะมันจะอยู่ในใจของเราไม่ว่าจะเป็นแฟนล,ละครหรือว่านักแสดงทีมงานรวมถึงเบื้องเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าทุกคนค่ะความรู้สึกที่ได้เป็นนัติดพี่ออมค่ะถเรื่องนี้มันเป็นความผูกพันกันแบบที่คือหนูหนูหนูขอบคุณค่ะที่หนูเริ่มต้นมากับพี่อ๋อม เพราะในความน่ารักของเขามันทําให้เรากล้าที่จะผิดหรือว่ากล้าที่จะลอเพราะว่าถ้าเราไปเจอแบบบางคนที่เขาอาจจะไม่ได้มีความเมตตาเราแบบนี้ก็อาจจะแบบเราต้องร้องไห้ตลอดเนาะสมัยก่อนละครทุกเรื่องมันต้องร้องไห้ะคะ่ะแล้วพี่อ่อมก็เป็นคนหนึ่งที่พี่อ๋อมจะพูดกับหนูตลอดว่าเฮ้ยปุ๊บไม่เป็นไรพี่ก็ทําไม่ได้เหมือนกันคือ <c oughs> พี่อ่อมเขาจะพูดที่ทําให้หนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้ผิดนะถ้าหนูจะร้องไห้ไม่ได้หรือว่าหนูจะเล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพี่ออมก็จะแบบปุ๊กเรามาทําเรื่องนี้ให้ดีไปด้วยกันนะอะไรเงี้ยคือพีอ่อมจะเป็นคนที่คือบทบทละครไทยอะค่ะส่วนใหญ่ก็คือบทนางเอกอะมันจะค่อนข้างเด่นมากๆส,สิ่งที่อยูสัมผัสได้กับพี่ออมแล้วอยากจะชื่นชมพี่อ,อม,มจริงจริงคือ พี่อ๋อมไม่ไม่เคยมีความรู้สึกอิจฉาเลยค่ะแล้วเขาก็พร้อมที่จะเป็นซัพพอตที่ดีมากๆของน้องแล้วจริงๆความน่ารักของเขาที่เขาเป็นซัพพอตที่ดีค่ะมันทําให้งานของเราอะ่ะออกมาดีทุกๆงานคือหนูมั่นใจเลยว่าถ้าหนูไม่มีพระเอกที่น่ารักแบบพี่อ๋อมก็จะไม่มีปุกลกในวันนี้เหมือนกองนค่ะขอบคุณความน่ารักที่แบบพี่อ๋อมแบบซัพพอตหนูมาตลอดอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ